เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปออกทริปละรีวิวการเอาสายออกจากรอกแล้วก็การโหลดสายเข้าไปเนาะใครมีสว่านมือนี่ประหยัดแรงไปเยอะเลยนะครับแล้วก็มีลูกบล็อกเนาะ ลูกบล็อกเบอร์สิบเอ็ดอ่าแปลว่ารูนี้มันน่าจะสิบเอ็ดมิลแหละโอเคแล้วก็เอาลูกบล็อกใส่ เอาหัวใส่นี่โอ้โห แป๊บเดียวหมดรอกนะครับฟรี spool ไว้แล้วก็เปิดหน่วงให้สุดเลยฮะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องยากครับผม โอเคทีนี้เราก็จะมากรอสายเข้าเลย สาย พี อี ยี่ห้อหนึ่ง เขาว่าโอเคเดี๋ยวขอลองดูก่อนเนาะอ่าพอห่างห้าเมตรปุ๊บเราวนหนึ่งรอบเนี่ยจะเท่ากับสิบเมตรนะครับฉะนั้นเราก็จะวนอยู่นี่สิบรอบก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยเมตรใช่ไหมวะเพราะไม่งั้นถ้าเราหมุนที่รอกอ่ะคือสายมันวาง ทับกันขึ้นข้างบนไงถ้าเราหมุนที่รอกปุ๊บ มันจะเอาสายข้างล่างขึ้นมาพอสายข้างล่างขึ้นมาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวแม่งพัน